คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ เนื้อหานี้ผสมผสานข้อเท็จจริงกับสมมุติฐาน กรุณาใช้วิจารณญาณและตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมจากแหล่งวิชาการที่เชื่อถือได้
ลองนึกภาพว่าคุณกำลังลอยตัวอยู่ในห้องโดยสารของยานอวกาศ หน้าต่างเป็นความมืดมิดของเอกภพ และคุณรู้สึกเหมือนร่วงลงไปในห้วงที่ไม่มีท้องไม่มีฟ้า เพราะไม่มีแรงโน้มถ่วง ตอนนี้ถ้าหากคุณตั้งครรภ์แล้วลูกที่อยู่ในท้องคุณจะเป็นอย่างไร มันจะเติบโตได้แข็งแรงเหมือนลูกที่เกิดบนโลกไหม หรือว่าแรงโน้มถ่วงที่เรามองข้ามไปนั้น จริงๆ แล้วสำคัญต่อการเติบโตของสิ่งมีชีวิตมากกว่าที่เราคิด วันนี้เราจะมาเจาะลึกคำถามที่อาจเป็นกุญแจสู่อนาคตของมนุษย์ในจักรวาล เมื่อเรามองไปที่แผนการสำรวจอวกาศในอนาคต การเดินทางไปดาวอังคารจะใช้เวลา สาม ปี การตั้งครรภ์ของมนุษย์ใช้เวลา เก้า เดือน นั่นหมายความว่าระหว่างการเดินทางไกลในอวกาศ มีโอกาสสูงมากที่ลูกเรือจะมีลูกกัน แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนที่เราคิด อวกาศไม่ใช่แค่ห้วงว่างเปล่า มันเต็มไปด้วยรังสีอันตราย ไม่มีแรงโน้มถ่วง และสภาพแวดล้อมที่แปลกไปจากทุกสิ่งที่สิ่งมีชีวิตบนโลกเคยประสบมา ลูกในท้องแม่จะได้รับผลกระทบอย่างไร ร่างกายที่กำลังเติบโตจะพัฒนาได้ปกติไหม นักวิทยาศาสตร์เริ่มหาคำตอบผ่านการทดลองกับสัตว์ เริ่มจากหนู ปลา จิ้งเหลน และนก พวกเขาส่งสัตว์ตั้งครรภ์ขึ้นไปในอวกาศ ผลลัพธ์ที่ได้กลับน่าตกใจ บางครั้งลูกสัตว์เกิดไม่ครบกำหนด บางครั้งพัฒนาการล่าช้า แม้แต่การคลอดก็มีปัญหา เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องแค่กับนักบินอวกาศ มันเกี่ยวข้องกับอนาคตของมนุษยชาติ ถ้าเราจะย้ายไปอยู่บนดาวดวงอื่น ถ้าเราจะสร้างอาณานิคมในอวกาศ เราต้องมีความสามารถในการสืบพันธุ์ ไม่เช่นนั้น มนุษยชาติรุ่นแรกที่ไปอยู่ดาวดวงอื่น ก็จะเป็นรุ่นสุดท้ายด้วย ก่อนที่เราจะไปลึกเรื่องการมีลูกในอวกาศ เรามาทำความเข้าใจแรงโน้มถ่วงกันก่อน แรงโน้มถ่วงคือแรงที่ดึงดูดทุกสิ่งให้มีการเคลื่อนไหวเข้าหากัน บนโลกเราคุ้นเคยกับแรงโน้มถ่วง เก้าจุดแปด เมตรต่อวินาทีกำลังสอง มันทำให้เราเดินได้ นั่งได้ นอนได้ โดยไม่ลอยไปไหน มันทำให้น้ำไหลลงข้างล่าง ทำให้หัวใจของเราสูบเลือดขึ้นไปหาสมอง ในอวกาศสิ่งที่เรียกว่าไมโครแกรวิตี้หรือแรงโน้มถ่วงต่ำมาก ทำให้ทุกอย่างลอยตัว นักบินอวกาศต้องใช้ตะขอเกี่ยวร่างกายเวลานอน ต้องดื่มน้ำจากหลอดพิเศษ เพราะน้ำจะกลายเป็นลูกบอลลอยอยู่ในอากาศ แต่นี่ไม่ใช่แค่เรื่องสะดวกสบาย ร่างกายมนุษย์วิวัฒนาการมาเพื่อใช้ชีวิตใต้แรงโน้มถ่วงของโลก กระดูกของเราแข็งแรง เพราะต้องต้านแรงโน้มถ่วง กล้ามเนื้อของเราแกร่ง เพราะต้องยกของหนัก ระบบไหลเวียนโลหิตทำงานโดยอาศัยแรงโน้มถ่วงช่วยดึงเลือดลงจากหัว เมื่อไปอยู่ในอวกาศเป็นเวลานาน กระดูกจะเริ่มบาง กล้ามเนื้อฝ่อลง หัวใจอ่อนแอ นี่คือผลกระทบที่เราเห็นกันชัดเจนในนักบินอวกาศ ตอนนี้ลองจินตนาการถึงทารกที่กำลังเติบโตในท้องแม่ มันต้องการแรงโน้มถ่วงเพื่อพัฒนากระดูก ระบบประสาท ระบบไหลเวียนโลหิตไหม ถ้าไม่มีแรงโน้มถ่วง ระบบต่างๆในร่างกายจะเติบโตได้อย่างถูกต้องไหม สำหรับการเปรียบเทียบ แรงโน้มถ่วงบนดวงจันทร์มีเพียง สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของโลก บนดาวอังคารมี สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณหนัก หนึ่งร้อย กิโลกรัมบนโลก คุณจะหนักเพียง สิบหก กิโลกรัมบนดวงจันทร์ และ สามสิบแปด กิโลกรัมบนดาวอังคาร คำถามใหญ่ที่นักวิทยาศาสตร์พยายามหาคำตอบคือ แรงโน้มถ่วงต่ำแค่ไหนที่ทำให้การสืบพันธุ์ยังเป็นไปได้ ดาวอังคารที่มีแรงโน้มถ่วงหนึ่งในสามของโลกจะเพียงพอไหม หรือว่าดวงจันทร์ที่มีแรงโน้มถ่วงเพียงหนึ่งในหกจะยากเกินไป นักวิทยาศาสตร์จาก NASA อี เอส เอ และสถาบันวิจัยทั่วโลกได้ทำการทดลองมาเป็นเวลาหลายสิบปี เริ่มจากการส่งหนูตั้งครรภ์ขึ้นไปในสถานีอวกาศ การศึกษาการปฏิสนธิในห้องปฏิบัติการ และการจำลองสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำบนโลก ผลการวิจัยเริ่มชี้ให้เห็นแนวโน้มที่น่าเป็นห่วง การปฏิสนธิสามารถเกิดขึ้นได้ แต่การเติบโตของตัวอ่อนมีปัญหา การคลอดก็มีความผิดปกติ บางการทดลองพบว่าลูกสัตว์ที่เกิดในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำ มีปัญหาเรื่องสมดุล ปัญหาเรื่องกระดูก และปัญหาเรื่องระบบประสาท แต่ยังมีข้อมูลไม่เพียงพอ โดยเฉพาะกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม เพราะการทดลองในอวกาศมีราคาแพงมาก และมีข้อจำกัดทางจริยธรรม จากที่เราได้พูดกันมา เราเห็นได้ว่าการมีลูกในอวกาศไม่ใช่เรื่องง่าย แรงโน้มถ่วงที่เราคิดว่าธรรมดา กลับเป็นสิ่งสำคัญอย่างมากต่อการเติบโตของสิ่งมีชีวิต ตอนที่สองเราจะไปดูผลการวิจัยอย่างละเอียด จะเห็นว่านักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบอะไรบ้าง จากการทดลองกับสัตว์ต่างๆ รวมถึงผลกระทบของรังสีคอสมิกที่ไม่ใช่แค่แรงโน้มถ่วงเพียงอย่างเดียวที่เป็นอุปสรรค และที่สำคัญเราจะมาดูกันว่า ผลการวิจัยเหล่านี้บอกอะไรเราเกี่ยวกับโอกาสของมนุษยชาติ ในการไปตั้งรกรากบนดาวดวงอื่น โดยเฉพาะดาวอังคารที่เป็นเป้าหมายใหญ่ของหลายประเทศ พบกันใหม่ในตอนที่สองของลูกของเราจะเกิดในอวกาศได้ไหม ความท้าทายที่อาจกำหนดอนาคตของมนุษยชาติ ตอนที่แล้วเราได้พูดถึงคำถามใหญ่ว่า มนุษย์สามารถมีลูกในอวกาศได้หรือไม่ เราเห็นแล้วว่า แรงโน้มถ่วงมีบทบาทสำคัญต่อการเติบโตของสิ่งมีชีวิต และการขาดแรงโน้มถ่วงในอวกาศ อาจส่งผลกระทบร้ายแรงต่อการพัฒนาของตัวอ่อน วันนี้เราจะเจาะลึกไปดูผลการวิจัยจริง ที่นักวิทยาศาสตร์ได้ทำมาตลอดหลายสิบปี จากการทดลองกับหนู ปลา ไปจนถึงแผนการทดลองกับเซลล์มนุษย์ เราจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้น ว่าการสืบพันธุ์ในอวกาศมีอุปสรรคอะไรบ้าง และมันท้าทายแค่ไหน การวิจัยเรื่องการสืบพันธุ์ในอวกาศ เริ่มต้นจากโครงการคอสมอสของรัสเซีย ในปี พันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นักวิทยาศาสตร์ส่งหนูตั้งครรภ์ขึ้นไปบนดาวเทียมคอสมอส หนึ่งหนึ่งสองเก้า ผลลัพธ์ที่ได้ทำให้ทุกคนตกใจ หนูส่วนใหญ่แท้งลูก แม้แต่หนูในกลุ่มควบคุมบนโลกก็ไม่สามารถผสมพันธุ์ได้ เนื่องจากความเครียดจากการเตรียมการทดลอง ต่อมา NASA ทำการทดลองที่ประสบผลสำเร็จมากกว่า โดยส่งหนูตั้งครรภ์ขึ้นไปบนกระสวยอวกาศระหว่างกลางคาบการตั้งครรภ์ ผลการวิจัยที่ได้น่าสนใจมาก หนูที่ได้รับผลกระทบจากแรงโน้มถ่วงต่ำ แสดงอาการการหดรัดตัวของมดลูกมากกว่าปกติสองเท่า แต่ลูกหนูยังคงเกิดได้ปกติ และน้ำหนักแรกคลอดไม่แตกต่างจากกลุ่มควบคุม การทดลองกับเซลล์สืบพันธุ์ให้ผลลัพธ์ที่หลากหลาย นักวิทยาศาสตร์ญี่ปุ่นพบว่าการปฏิสนธิของหนูสามารถเกิดขึ้นได้ปกติในสภาพไมโครแกรวิตี้ แต่การเติบโตของตัวอ่อนช้าลง และเซลล์โทรเฟกโตเดิร์มซึ่งจะเติบโตเป็นรกในภายหลังมีจำนวนน้อยกว่าปกติ ที่น่าสนใจคือการทดลองกับสัตว์ชนิดอื่น ปลาเมดากะสามารถผสมพันธุ์และวางไข่ในอวกาศได้ ลูกปลาที่เกิดขึ้นสามารถใช้ชีวิตและสืบพันธุ์ต่อได้เมื่อกลับมาบนโลก แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมกลับมีปัญหามากกว่า การวิจัยล่าสุดเมื่อปี สองพ พันยี่สิบสาม จากมหาวิทยาลัยลีดส์ในอังกฤษ ได้วิเคราะห์ทุกขั้นตอนของการตั้งครรภ์และเสนอสมมุติฐาน Black Swan ที่บอกว่าการตั้งครรภ์ที่สำเร็จในอวกาศอาจเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากปัญหาแรงโน้มถ่วงแล้ว อีกปัญหาใหญ่คือรังสีคอสมิก ในอวกาศลึก ไกลจากการปกป้องของสนามแม่เหล็กโลก นักบินอวกาศจะได้รับรังสีมากกว่าคนบนโลกหลายร้อยเท่า การวิจัยพบว่า รังสีคอสมิกส่งผลกระทบต่อเซลล์สืบพันธุ์อย่างรุนแรง ในเพศหญิง รังสีอาจทำลายไข่ในรังไข่ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในระหว่างการเดินทางไปดาวอังคาร ซึ่งหมายความว่าผู้หญิงจะมีโอกาสมีลูกน้อยลง และอาจหมดประจำเดือนเร็วกว่าปกติ ในเพศชาย รังสีส่งผลต่อการผลิตอสุจิ และอาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน ดี เอ็น เอ ของอสุจิ ซึ่งอาจส่งผลต่อสุขภาพของลูกในอนาคต แต่ที่น่าห่วงที่สุดคือผลกระทบต่อตัวอ่อนที่กำลังพัฒนา รังสีคอสมิกอาจทำให้เกิดความผิดปกติในการพัฒนา โดยเฉพาะระบบประสาทและสมอง ซึ่งเป็นระบบที่อ่อนไหวต่อรังสีมากที่สุด การทดลองบนโลกด้วยรังสีที่จำลองสภาพอวกาศลึก พบว่าตัวอ่อนหนูที่ได้รับรังสีมีปัญหาเรื่องการพัฒนาของสมอง การเรียนรู้และความจำ ถ้านำมาเปรียบกับมนุษย์ อาจหมายถึงเด็กที่เกิดในอวกาศจะมีปัญหาทางสติปัญญา นอกจากนี้ รังสียังส่งผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายต้านทานโรคได้น้อยลง ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ในสภาพแวดล้อมที่ปิด เช่น ยานอวกาศ ที่เชื้อโรคสามารถแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็ว ปัจจุบัน นักวิทยาศาสตร์กำลังพัฒนาเทคโนโลยีป้องกันรังสี ทั้งการสร้างเกราะป้องกัน การใช้สนามแม่เหล็กเทียม และยาป้องกันผลกระทบของรังสี แต่เทคโนโลยีเหล่านี้ยังอยู่ในขั้นทดลอง การค้นพบที่น่าตกใจที่สุดจากการวิจัยคือ แรงโน้มถ่วงมีผลต่อการพัฒนาของตัวอ่อนมากกว่าที่เราเคยคิด การทดลองพบว่าเซลล์ต้นกำเนิดของตัวอ่อนที่เปลี่ยนแปลงเป็นเซลล์ต่างๆในร่างกาย มีปัญหาเมื่ออยู่ในสภาพไมโครแกรวิตี้ เซลล์ต้นกำเนิดเหล่านี้ใช้แรงโน้มถ่วงเป็นสัญญาณในการตัดสินใจ ว่าจะแยกตัวเป็นเซลล์ประเภทใด การขาดแรงโน้มถ่วงทำให้กระบวนการนี้เกิดความสับสน เซลล์อาจพัฒนาไปในทิศทางที่ผิดพลาด หรือไม่พัฒนาเลย การวิจัยกับเซลล์ต้นกำเนิดมนุษย์ที่ส่งขึ้นไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ พบว่าเซลล์เหล่านี้แยกตัวเร็วกว่าปกติ แต่กลับพัฒนาไปในทิศทางที่ไม่ถูกต้อง ซึ่งอาจส่งผลต่อการก่อตัวของอวัยวะต่างๆ อีกปัญหาคือการไหลเวียนของโลหิต ในสภาพไม่มีแรงโน้มถ่วง เลือดไม่ไหลลงข้างล่างตามธรรมชาติ ทำให้การแจกจ่ายออกซิเจน และสารอาหารไปยังตัวอ่อนมีปัญหา หัวใจและหลอดเลือดของตัวอ่อนอาจพัฒนาผิดปกติ กระดูกเป็นอีกระบบที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก การวิจัยพบว่าการขาดแรงโน้มถ่วงทำให้การสร้างกระดูกช้าลง ขณะที่การสลายกระดูกเร็วขึ้น เด็กที่เกิดในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำอาจมีกระดูกบางและอ่อนแอ ระบบสมดุลและการได้ยินก็มีปัญหาเช่นกัน หูชั้นในที่ใช้ในการทรงตัวพึ่งพาแรงโน้มถ่วงในการทำงาน การทดลองกับลูกหนูที่เกิดในสภาพแรงโน้มถ่วง พบว่าพวกมันมีปัญหาเรื่องการทรงตัวอย่างมาก เมื่อต้องกลับมาใช้ชีวิตในสภาพแรงโน้มถ่วงปกติ ที่น่าห่วงที่สุดคือระบบประสาท การพัฒนาของสมองและไขสันหลังต้องการสัญญาณจากแรงโน้มถ่วง การขาดสัญญาณนี้อาจส่งผลต่อความสามารถในการเรียนรู้ ความจำ และการควบคุมการเคลื่อนไหว จากหลักฐานทั้งหมดที่เราได้เห็นมา ปัญหาการสืบพันธุ์ในอวกาศดูเหมือนจะยากมากกว่าที่เราเคยคิด แต่นั่นไม่ได้หมายความว่าเป็นไปไม่ได้ นักวิทยาศาสตร์กำลังมองหาทางออกในหลายแนวทาง บางคนเสนอให้ใช้แรงเหวี่ยงหมุนเพื่อสร้างแรงโน้มถ่วงเทียม บางคนเสนอให้ใช้ระบบผสม คือให้การตั้งครรภ์เกิดขึ้นในอวกาศ แต่ให้การคลอดเกิดขึ้นบนโลกหรือดาวเคราะห์ที่มีแรงโน้มถ่วง อีกแนวทางหนึ่ง คือการใช้เทคโนโลยีการปฏิสนธิในหลอดทดลอง ส่งเซลล์สืบพันธุ์ขึ้นไปแทนการส่งคนตั้งครรภ์ แล้วให้การเติบโตของตัวอ่อนเกิดขึ้นในสภาพแวดล้อมที่ควบคุมได้ ดาวอังคารที่มีแรงโน้มถ่วง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของโลกอาจเป็นทางออกหนึ่ง ถ้าแรงโน้มถ่วงปริมาณนี้เพียงพอต่อการสืบพันธุ์ มนุษยชาติอาจสามารถตั้งรกรากบนดาวแดงได้ ในตอนที่ สาม เราจะมาดูกันว่า นักวิทยาศาสตร์เสนอแนวทางแก้ปัญหาอะไรบ้าง และโอกาสของการสืบพันธุ์นอกโลกอยู่ที่ไหน ตอนที่แล้วเราได้เห็นผลการวิจัยที่แสดงให้เห็นว่าการสืบพันธุ์ในอวกาศมีอุปสรรคมากมาย ทั้งปัญหาแรงโน้มถ่วงต่ำที่ส่งผลต่อการพัฒนาของตัวอ่อน ปัญหารังสีคอสมิกที่อันตรายต่อเซลล์สืบพันธุ์ และปัญหาการพัฒนาของระบบต่างๆในร่างกายที่ต้องการแรงโน้มถ่วงในการทำงาน แต่ทุกปัญหาย่อมมีทางออก วันนี้เราจะมาดูกันว่านักวิทยาศาสตร์เสนอวิธีแก้ปัญหาอะไรบ้าง และโอกาสของมนุษยชาติในการไปตั้งรกรากนอกโลกเป็นอย่างไร หนึ่งในแนวทางที่น่าสนใจที่สุด คือการสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมด้วยการหมุน นักวิทยาศาสตร์เสนอให้สร้างสถานีอวกาศรูปวงล้อขนาดใหญ่ เมื่อหมุนรอบตัวเอง ผู้อยู่ภายในจะรู้สึกเหมือนมีแรงโน้มถ่วง แนวคิดนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ นักฟิสิกส์เจอราร์ด โอนิลเสนอแนวคิด O'Neill Cylinder ตั้งแต่ยุค หกสิบ เป็นสถานีอวกาศรูปกระบอกยาวที่หมุนรอบแกนกลาง สามารถสร้างแรงโน้มถ่วงเทียมได้ตั้งแต่หนึ่งในสี่ไปจนถึงเท่ากับแรงโน้มถ่วงโลก วิธีนี้แก้ปัญหาการพัฒนาของตัวอ่อนได้ในระดับหนึ่ง แต่ก็มีข้อจำกัด การหมุนอาจทำให้เกิดการเคลื่อนไหวแบบคอริโอลิสที่ทำให้รู้สึกเวียนหัว และการสร้างสถานีอวกาศขนาดใหญ่แบบนี้ต้องใช้เทคโนโลยีและเงินลงทุนมหาศาล แนวทางที่สองคือการพัฒนาเทคโนโลยีการปกป้องรังสี นักวิทยาศาสตร์กำลังทำงานเพื่อสร้างเกราะป้องกันรังสีแบบใหม่ ทั้งการใช้วัสดุพิเศษ การสร้างสนามแม่เหล็กเทียม และการพัฒนายาป้องกันผลกระทบของรังสี องค์การอวกาศยุโรป อี เอส เอ กำลังพัฒนาโครงการที่เรียกว่า Radiation Shielding ที่ใช้เทคโนโลยีคล้ายกับเกราะป้องกันของโลก คือการสร้างสนามแม่เหล็กรอบยานอวกาศ เพื่อเบี่ยงเบนรังสีคอสมิก แนวทางที่ สาม คือการแยกวงจรชีวิต นักวิทยาศาสตร์เสนอให้การตั้งครรภ์เกิดขึ้นในสภาพแรงโน้มถ่วงต่ำ แต่เมื่อเข้าช่วงวิกฤตของการพัฒนา ให้ย้ายแม่และเด็กไปยังสถานที่ที่มีแรงโน้มถ่วงสูงกว่า เช่น สถานีอวกาศที่มีการหมุนหรือดาวเคราะห์ แนวทางที่ สี่ คือการใช้เทคโนโลยีการปฏิสนธิในหลอดทดลองอย่างต่อเนื่อง แทนที่จะให้การตั้งครรภ์เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ให้ใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในการควบคุมทุกขั้นตอน ตั้งแต่การปฏิสนธิ การเติบโตของตัวอ่อน ไปจนถึงการเลี้ยงดูทารกแรกคลอด ปัญหาการสืบพันธุ์ในอวกาศไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์ มันเป็นเรื่องของอนาคตมนุษยชาติ ถ้าเราไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ มนุษยชาติจะติดอยู่บนโลกตลอดไป ดาวอังคารกำลังกลายเป็นเป้าหมายหลักของการสำรวจอวกาศ แรงโน้มถ่วง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจเพียงพอสำหรับการสืบพันธุ์ แต่เราต้องมีการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยัน การค้นพบนี้ก็มีผลกระทบต่อการวางแผนภารกิจอวกาศในอนาคต ภารกิจไปดาวอังคารที่ใช้เวลา สาม ปี ต้องคำนึงถึงความเป็นไปได้ที่ลูกเรือจะมีลูกกัน และต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์นั้น บริษัทเอกชนอย่าง SpaceX ของอีลอน มัสก์ที่มีแผนส่งคนไปอยู่บนดาวอังคาร ต้องคิดเรื่องนี้อย่างจริงจัง การตั้งอาณานิคมบนดาวอื่นจะสำเร็จได้ ต่อเมื่อผู้ตั้งถิ่นฐานสามารถสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกหลานได้ ในมุมมองของการแพทย์ การวิจัยเรื่องการสืบพันธุ์ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรง ให้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับการเติบโตของมนุษย์ ความรู้นี้อาจนำไปใช้ในการรักษาผู้หญิงตั้งครรภ์ที่มีความเสี่ยงสูง หรือพัฒนาเทคโนโลยีช่วยเหลือการสืบพันธุ์ใหม่ๆ การทำความเข้าใจว่าแรงโน้มถ่วงมีผลต่อการพัฒนาของเซลล์อย่างไร อาจเปิดประตูสู่การรักษามะเร็ง การรักษาโรคเสื่อม หรือแม้แต่การชะลอวัย สำหรับเด็กรุ่นใหม่ การค้นพบนี้อาจเปลี่ยนแปลงการศึกษาและการเตรียมตัวสำหรับอนาคต เราอาจต้องสอนเด็กให้พร้อมสำหรับการใช้ชีวิตในสภาพแวดล้อมที่มีแรงโน้มถ่วงแตกต่างกัน ทุกวันนี้มีมนุษย์มากกว่าหารร้อยสามสิบคนที่เคยไปอวกาศ แต่ยังไม่มีใครเกิดนอกโลกเลย เด็กคนแรกที่เกิดในอวกาศหรือบนดาวอื่น จะเป็นจุดเริ่มต้นของมนุษยชาติรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ผูกติดอยู่กับโลกเดียว นักวิทยาศาสตร์ได้ค้นพบข้อมูลน่าสนใจมากมายจากการวิจัยเรื่องการสืบพันธุ์ในอวกาศ ข้อเท็จจริงแรก อสุจิของมนุษย์สามารถอยู่รอดในสภาพไมโครกราวิตี้ได้ดี การทดลองที่ใช้เครื่องบินพิเศษที่จำลองสภาพไร้แรงโน้มถ่วง พบว่าคุณภาพของอสุจิไม่เสื่อมลง แต่การเคลื่อนไหวอาจเปลี่ยนแปลงไป ข้อที่สอง ไข่ของปลาและสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสามารถพัฒนาได้ปกติในอวกาศ แต่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมีปัญหามากกว่า สาเหตุที่นักวิทยาศาสตร์คิดเป็นเพราะการตั้งครรภ์ของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซับซ้อนกว่า ข้อที่สาม เซลล์ต้นกำเนิดที่ส่งไปยังสถานีอวกาศนานาชาติ แยกตัวเร็วกว่าปกติ สาม เท่า แต่กลับไม่พัฒนาไปในทิศทางที่ถูกต้อง ซึ่งชี้ให้เห็นว่าแรงโน้มถ่วงมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการพัฒนาของเซลล์ ข้อที่สี่ หากมนุษย์เกิดบนดาวอังคาร เขาจะสูงกว่าคนบนโลกเนื่องจากแรงโน้มถ่วงต่ำ แต่กระดูกจะบางกว่า และอาจไม่สามารถมาอยู่บนโลกได้ เนื่องจากร่างกายไม่ทนต่อแรงโน้มถ่วงที่แรงกว่า ข้อที่ห้า การทดลองล่าสุดพบว่าน้ำเดือดที่อุณหภูมิต่ำกว่าปกติในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง ซึ่งอาจส่งผลต่อการไหลเวียนโลหิตในร่างกายของแม่และเด็ก ข้อที่หก รังสีคอสมิกอาจมีผลดีบางอย่าง การวิจัยบางชิ้นพบว่ารังสีปริมาณเล็กน้อยอาจกระตุ้นให้เซลล์มีความต้านทานต่อมะเร็งมากขึ้น แต่ยังต้องการการวิจัยเพิ่มเติม สุดท้าย การนอนหลับในสภาพไร้แรงโน้มถ่วง มีผลต่อการหลั่งฮอร์โมน ซึ่งอาจส่งผลต่อการตั้งครรภ์ นักบินอวกาศมักมีปัญหาเรื่องการนอนหลับ และนั่นอาจเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้การสืบพันธุ์ในอวกาศยากขึ้น จากการเดินทางยาวนานในสามตอนของเรา เราได้เห็นภาพรวมของปัญหาการสืบพันธุ์ในอวกาศ ซึ่งซับซ้อนกว่าที่เราเคยคิดไว้ คำตอบสำหรับคำถาม ลูกของเราจะเกิดในอวกาศได้ไหม คืออาจเป็นไปได้ แต่ไม่ง่าย เราต้องมีเทคโนโลยีที่เหมาะสม การเตรียมการที่ดี และความเข้าใจอย่างลึกซึ้งเกี่ยวกับกระบวนการสืบพันธุ์ ดาวอังคารอาจเป็นเป้าหมายแรกที่เหมาะสม แรงโน้มถ่วง สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ อาจเพียงพอสำหรับการเติบโตของมนุษย์ แต่เราต้องการการวิจัยเพิ่มเติมเพื่อยืนยัน การแก้ปัญหานี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับนักวิทยาศาสตร์เพียงอย่างเดียว มันต้องการความร่วมกันจากนักวิศวกรรม แพทย์ นักจิตวิทยา และคนอีกมากมาย ในที่สุด การที่มนุษยชาติจะก้าวข้ามขีดจำกัดของโลกไปตั้งรกรากในดวงดาวอื่นได้หรือไม่ อาจขึ้นอยู่กับความสามารถของเราในการแก้ปัญหาเรื่องการสืบพันธุ์นี้ เด็กคนแรกที่เกิดนอกโลกจะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่ของมนุษยชาติ การเปิดบทใหม่ในประวัติศาสตร์ ที่เราจากการเป็นสปีชีส์ที่อยู่บนดาวเคราะห์เดียว กลายเป็นสปีชีส์ที่อยู่ได้หลายดาว นั่นคือเสียงจากจักรวาลของวันนี้ ขอบคุณที่ติดตามฟัง
คลาส หมอนสุขภาพรองรับคอบ่าไหล่ นอนสบายดีดี เป็นออฟฟิศซินโดรมจะรู้สึกหลับสบายดีขึ้น โครงสร้างหมอนช่วยรับพอดีกับบ่าไหล่ ผสมเส้นใยไฟเบอร์ สัมผัสนุ่มเด้ง ถ่ายเทอากาศได้ดี เหมาะกับอากาศร้อนในบ้านเรา และช่วยลดการเกาะตัวของฝุ่นละออง อันเป็นสาเหตุของภูมิแพ้ ดีไซน์ พร้อม support ในทุกอิริยาบถที่ขยับตัวขณะนอนหลับ ให้อิสระยามค่ำคืน ด้วยขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะนอนตะแคงพลิกตัวด้านไหนก็สะดวก เหมาะสำหรับทุกเพศ ทุกวัย ให้คุณนอนหลับได้อย่างสบาย ช่วยในเรื่องบรรเทาอาการปวดคอ และอาการเมื่อยล้าสรีระช่วงบน ซื้อเลยเพื่อการฟังพอดแคสต์ จะได้หลับลึก หลับสบาย หลับเต็มตื่น